สวัสดีครับอยู่ผมบันทัดเกมมิ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว เฮลไฟเฟรม กัน นะครับ ก็นะครับนี่ก็เป็น เฮลไฟเฟรม นะครับก็ passive พิเศษขั้นที่สองนะพลังโจมตีสี่ล้านแปดนะครับผมพลังรวมอยู่ที่ห้าสิบสองล้านนะครับห้าสิบสองแปดแสนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะมาสุ่มหาคนตีกันนะครับจัดทีมประมาณนี้นะครับไว้อย่างนี้เลยนะครับผมใช้ทัดนะเพราะชอบใช้นะครับ อืมแล้วก็จะมาตีคุณ คุณซิงตูแล้วกันนะครับทีมขอดูถึกดีนะ ทีมขอดูดูมี meta ดีนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผม ถ้าเสียงมันกล้องก็นิดถ้าเสียงกล้องนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีอัดใน iPad นะ แล้วเปิดไปที่ อะตอมิกนะครับปาดปาดไปที่สามร้อยล้านนะครับสามร้อยเก้าล้านนะครับ และ เดวินเตะไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าล้านนะครับต่อไปทาซึมิกิแลนตีก่อนนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับ คุณกิไล่ต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บหกสิบล้านนะครับผม เฮลเฟนติไปเจ็ดสิบแปดล้านปึ๊บปึ๊บสองร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ระเบิดรวม คอมิกพีซึมปึ้งหนึ่งร้อยหกล้านนะครับผม ก็เราก็ไล่ตีไปนะอันนี้ก็จะไม่มี damage นะเพราะว่าติดโล่นะครับผม ตอมิกปาดไปนะครับผม ใครที่อยากให้ผมรีวิวใครอยากให้ผมเออทำคลิปอะไรเกมอะไรก็บอกได้นะครับผมนะ บอกเขาก็แล่นติมานะครับสี่สิบเก้าล้านนะแรงนะครับผม ถ้าธุรกิจแอนติไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจุดเจ็ดล้านนะครับผม แอนติไป ปื้ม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  สามสิบเก้าล้านแตกหมดทีมเลยสามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านแตกหมดทีมเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ้มปึ้ม แตกหมดเกลี้ยง <laughs> ทีเดียวหายเกลี้ยงเลยนะครับ ปึ๊บคิงได้ติไปแล้วตามิกก็ปาดหนอไปปึ๊บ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  แล้วก็ต่อไปก็เขาก็เตะกลับมาเตะกลับมานะครับและบอลเราก็เตะอ้าวไม่เตะครับระเบิดไฟตายเลยนะครับผม เออก็ <laughs> จบไปหน่อยนะครับผม เพราะว่าในสายผมไม่มีคนถึกๆกันตีครับก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีเจอกันว่าสวัสดีครับผม